เผาเครื่องในไก่ และเครื่องปรุง รส รสดี น้ำตาล พริกป่น หอม ซอสปรุงรส ผัดกะเพราสไตล์ โอ้ หอม ยอด ใส่ถุงกลับบ้านนะครับ กรอบ ได้ที่แล้ว นี่ใกล้จะได้แล้วครับ กรอบ ทอดไว้รอเลย นี่ ถุงละสับทำกับข้าวให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ง่ายไหมครัว เยี่ยม เฮ้ย ช่วงนี้ไม่ไหวเลย ลิเวอร์พูลเสมออีกแล้วนะครับ วันเสาร์ แม่ครัวก็เลยไม่ใส่เสื้อเลยวันนี้ <laughs> ไม่เหมือนแมนยูชนะเมื่อคืนนี้ก็ได้ถ้วยไปแล้ว มิกกี้เมาส์ ยินดีด้วยนะครับ สาวกแมนยูนะครับ ได้ถ้วย เดี๋ยวช่วงนี้เงียบๆ ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามชมคลิปนะครับ สวัสดีครับผม